สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ReachInnerSelf Program ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ในการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้น ถ้าติดตามครูอ้อเป็นประจำนะคะ ขอขอบพระคุณที่ติดตามครูอ้อเป็นประจำค่ะ วันนี้ครูอ้อจะมาทำ Mini Reach Inner Self ให้กับคุณมัมนะคะ ต้องขอขอบคุณที่ส่งข้อมูลมาให้ครูอ้อช่วยอ่านให้นะคะ อ่านแล้วก็เห็นความตรงไปตรงมาค่ะ เห็นความที่กล้าที่จะเป็นคนที่ประเมินตัวเองและให้รายละเอียดในรายด้านได้ชัดเจนทีเดียวนะคะ ภาพรวมจะเป็นประมาณนี้ค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนที่น่ารัก แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นคนที่ คิดลบ มันก็เลยทำให้ เขาเรียกว่า เราก็จะมีสภาวะอารมณ์ที่ อาจจะอารมณ์ไม่ดีหรืออารมณ์เสียง่ายนะคะ แล้วก็บางครั้งก็เป็นคนตรงๆก็แสดงออกมา อย่างที่ก็แสดงออกแบบลบๆออกมาอย่างที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็เป็นคนที่พอแสดงอะไรแรงๆออกไป หรือพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยบางครั้งก็อาจจะกลับมาเสียใจว่าเมื่อสักครู่มันแรงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวกับเรื่องนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตแนะนำว่าถ้าทำได้ รู้ความคิดก่อนเลยนะคะว่า ความคิดตอนนี้เรากำลังคิดลบอยู่หรือเปล่านะคะหรือกลับที่ปลายทางก่อนก็ได้ค่ะ ทุกครั้งที่เวลาที่เรากำลังแสดงออกทางลบเนี่ยค่ะนะคะ ต้องถามว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไรนะคะ เรารู้สึกอย่างไร สมมติว่ารู้สึกโกรธ ไหนโกรธเต็ม10เนี่ย โกรธมากแค่ไหน โอ้ โกรธมากระดับ8 ก็ถามตัวเองว่า แล้วเราทำยังไง 8 เต็ม10 นี่คือโกรธมากถูกไหมคะ เราทำยังไงให้คะแนนเราลดลง อ่ะ เราอาจจะเดินออกไปจากตรงนี้ก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้น หลีกเลี่ยงการสื่อสารใดๆ ในขณะที่เรายังรู้สึกทางลบค่ะ เมื่อรู้สึกดีขึ้นแล้ว กลับไปทบทวนความคิดดูค่ะว่าเราคิดอะไรนะคะ อารมณ์กับความคิดมีความสัมพันธ์กันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมัมเห็นความคิดของตัวเองว่า อุ๊ย เมื่อสักครู่เราคิดไม่ดีเนาะ ก็ค่อยๆปรับความคิดค่ะ อีกอันนึงที่ควรทำนะคะ คือการจดความคิดของเรานะคะ มีโอกาสก็จด แล้วเราจะเห็นร่องรอย เราจะเห็นแพทเทิร์นความคิดของเราที่อะไรที่มันเป็นความคิดที่พึงประสงค์ คิดแล้วดี คิดแล้วประสบความสำเร็จ คิดแล้วสบายใจ คิดต่อไปค่ะ แต่ถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่าคิดแล้วเราไม่สบายใจ เป็นแพทเทิร์นที่มันไม่ดี เป็นรูปแบบความคิดที่มันทำให้เราวังวน กับ การเกิดอารมณ์เสีย อันเนี้ยต้องฝึกที่จะ หยุดคิดให้ได้นะคะ ก็มีโอกาสลองบันทึกความคิดมาก่อนค่ะนะคะ และให้เราเห็นร่องรอยความคิดก่อน แล้วมีโอกาสก็จะได้คุยกันนะคะค่ะ ทีนี้สำหรับ สำหรับรูปต้นไม้นะคะ รูปต้นไม้ค่ะ เมื่อสักครู่ก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะคะ จะสะท้อนถึงความเป็นคนที่มีความละเอียด มีความตั้งใจนะคะ แต่บางทีเราอาจจะไปสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆมากจนเกินไป บางครั้งสิ่งที่เล็กๆน้อยๆสิ่งเล็กๆน้อยๆมันอาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นในชีวิตค่ะ การให้ไปสนใจในรายละเอียดมากจนเกินไป ก็จะทำให้เราอารมณ์เสีย เกินความจำเป็นค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ ฝึกนะคะ อย่าปล่อยให้ความคิดลบลอยนวลค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ ภาพรวมอย่างอื่นไม่ห่วงอะไรเลยค่ะ ห่วงแค่ความตรงไปตรงมาเท่านั้นเอง เพราะตรงเกินไป ตรงไปคนก็ตีความเราผิดนะคะ เขาก็อาจจะมองเราอีกในมุมหนึ่ง ซึ่งจริงเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ก็เป็นคนที่ดีแล้วก็น่ารักค่ะ ครูอ้อเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ พอจะตรงไหมคะ ช่วยบอกนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ